ชาวญี่ปุ่นสุดหล่อคนนี้นะคะ เขาคือมาซาโตะ โคบายาชิ อดีตนักชกชาวญี่ปุ่น ผู้เคยเป็นคู่ปรับคนสำคัญของบัวขาวบัญชาเมฆ นักชกขวัญใจคนไทยของคนทั้งประเทศ ในสังเวียน K1 ที่ผลัดกันแพ้ ผลัดกันชนะ และเมื่อปีที่แล้วนะคะ เขาบินมาเมืองไทยเพื่อร่วมงาน K1 World Max 2024 ที่จัดขึ้นในเดือนกรกฎาคม แต่ว่าเมื่อเขารู้ว่าพี่บัวขาวจะขึ้นชกในแมตช์นี้ด้วย เขาถึงกับตื่นเต้นและรีบบินมาเยี่ยมบัวขาวก่อนหน้างานจะจัดขึ้นทันที แต่สิ่งที่เขาคาดไม่ถึงเลยก็คือ พี่บัวขาวของเรา พาเขาสัมผัสกับวิถีชีวิตไทยแท้ๆ โดยการให้เขามาตำส้มตำและดำนาโดยไม่ได้ตั้งตัวมาก่อน การมาเมืองไทยของคุณมาซาโตะในครั้งนี้นะคะ เป็นการมาครั้งแรกในรอบหลายปีเลยนะคะ และตลอด 3 ปีที่ผ่านมานี้นะคะ เขาก็ไม่เคยออกนอกประเทศด้วย ดังนั้นทริปนี้นะคะ จึงถือว่าสำคัญมากๆสำหรับคุณมาซาโตะเลยล่ะค่ะ และพอเขามาถึงสนามบินสุวรรณภูมิ เขาก็ไม่รอช้าต่อเครื่องบินตรงไปที่เชียงใหม่ทันที เพื่อไปยังค่ายบัญชาเมฆที่จังหวัดเชียงใหม่ ระหว่างนั่งรถตู้จากตัวเมืองเชียงใหม่ไปอำเภอแม่แตง ที่ตั้งของค่ายบัญชาเมฆ เขาก็เล่าย้อนถึงอดีตเมื่อ 25 ปีก่อนที่เคยมาอยู่เมืองไทย เพื่อมาฝึกซ้อมมวยว่า ตอนนั้นเขามีเงินติดตัวแค่เดือนละ 50,000 เยนหรือประมาณ 11,000 บาทเท่านั้น และต้องฝ่าฟันชีวิตในเมืองไทยเพียงลำพัง โดยไม่รู้ภาษาไทยเลยแม้แต่น้อย ระหว่างทางเขาสั่งให้รถตู้แวะเซเว่นเพื่อซื้อ M150 เครื่องดื่มชูกำลังที่เขาดื่มประจำในสมัยมาเก็บตัวฝึกซ้อมอย่างหนักที่เมืองไทย เขาบอกกับน้องๆทีมงานที่มาด้วยกันว่า M150 มันก็เหมือนเครื่องดื่มชูกำลังยี่ห้อโอโรนามินซีของญี่ปุ่น แต่ในความรู้สึกของแอด แอดชอบโอโรนามินซีมากกว่านะคะ เพราะว่ามันจะออกหอมน้ำผึ้ง ดื่มตอนร้อนๆนี่คือสดชื่นมากๆเลยค่ะ มีขายในเมืองไทยด้วยนะคะ และก่อนปิดตู้แช่ก็เหลือบไปเห็นสปอนเซอร์ที่อยู่ด้านล่าง เขาก็เลยบอกว่า โอ้ ใช่ใช่ตัวนี้ก็อร่อยมากด้วย เลยเหมามาอีกหลายขวด ที่เขาซื้อเยอะแบบนี้นะคะ เพราะตั้งใจว่าจะเอาไปฝากพี่บัวขาวด้วยนั่นเองค่ะพอเขาขึ้นรถปุ๊บนะคะ เขาก็เปิดฝา M150 ดื่มทันทีเลยค่ะ ขวดนี้ถือว่าเป็นขวดแรกในรอบ 25 ปีของเขาเลย พอดื่มไปแค่คำแรกเท่านั้นนะคะ เขาก็ทำท่าฟินครุ่นคิดและพูดว่า ใช่เลยรสชาติแบบนี้ ขวดแบบนี้แหละ นี่คือความทรงจำของผม ที่เคยสัมผัสมาเมื่อหลายสิบปีก่อน พอเขามาถึงค่ายบัญชาเมฆ คุณมาซาโตะถึงกับตะลึงกับความใหญ่โตของค่ายมวยบัวขาว พร้อมกับหัวเราะแล้วก็พูดว่า นี่บัวขาว นายเอาเงินต่อยมวยทั้งชีวิตมาเพื่อทำสิ่งนี้เหรอเนี่ย และเขาก็ถ่ายให้ดูความยิ่งใหญ่ของหมู่บ้านบัวขาว พร้อมขึ้นคำบรรยายว่า สถานที่ออกกำลังกาย และที่พักของบัวขาวที่มีพื้นที่กว้างถึง 160,000 ตารางเมตร ด้านในยังมีทุ่งนา พื้นที่ปลูกข้าว เพื่อให้นักกีฬาสามารถดำรงชีวิตและพึ่งพาตัวเองได้ด้วยการมาถึงของเขาในครั้งนี้นะคะ แอดก็ไม่แน่ใจว่าเขาไม่ได้บอกพี่บัวขาวหรือเปล่า เพราะพวกเขายืนเคว้งอยู่ตรงนี้นานพอสมควรเลยค่ะ ท่ามกลางแดดเปรี้ยงๆ แถมเจอน้องที่ขี่มอเตอร์ไซค์ออกมา พอเขาถามว่าเห็นบัวขาวไหม น้องก็ตอบว่าไม่รู้ แล้วก็ขี่รถไปต่อ จนเขาตัดสินใจ เดินเข้าไปสำรวจด้านในด้วยตัวเอง เมื่อเขามาหยุดอยู่ตรงนี้นะคะ เขาจึงได้เจอโค้ชยิ้ม คุณธีรวัตรยิ้วยิ้ม ผู้จัดการของพี่บัวขาวที่กำลังนั่งอยู่ จึงได้ทักทายกัน และโค้ชยิ้มก็ให้คนพาคุณมาซาโตะและทีมงาน เดินไปหาพี่บัวขาวด้านใน พื้นที่ใหญ่มากๆนะคะ ระหว่างเดินต้องผ่านทุ่งข้าว ก็ทำเอาพวกเขาตื่นเต้นที่ได้เห็นทุ่งข้าวไทย ในสถานที่ใหญ่โตที่ไม่ใช่แค่ยิมสำหรับฝึกซ้อมมวยเพียงอย่างเดียว คุณมาซาโตะยังหันไปที่ทีมงานพวกเขาแล้วก็บอกว่า คุณรู้ไหมว่า นาข้าวที่นี่พวกเขาปลูกเองแล้วก็เก็บไว้กินเองด้วยนะครับ และคนนำทางนะคะ ก็ชี้ไปที่กระท่อมไกลๆอยู่ตรงนั้น และอธิบายว่าตรงนั้นเป็นที่พักและสถานที่ฝึกซ้อมของนักมวย และก็พื้นที่ราบทั้งหมดที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ เป็นพื้นที่ของหมู่บ้านบัวขาวทั้งหมดเลยครับ และก่อนที่เขาจะไปเจอกับพี่บัวขาว เขาก็มาแวะร้านขายของที่ระลึกก่อน คุณมาซาโตะมาซื้อกางเกงมวยที่ลูกชายวัย 8 ขวบของเขาอยากได้อยู่พอดี ระหว่างเดินเขาเห็นรูปผลงานที่ผ่านมาของพี่บัวขาวติดอยู่เต็มผนังไปหมดเลยพูดว่าผมอยากให้บัวขาวติดรูปของผมตรงนี้บ้างจังเลย หลังจากซื้อกางเกงเสร็จนะคะ ภารกิจตามหาบัวขาวก็ดำเนินต่อไป ระหว่างเดินเขาก็บอกว่ามันกว้างมากๆเลยนะพื้นที่ที่ตรงนี้ และตอนนี้มันก็ร้อนขึ้นเรื่อยๆซะด้วยสิ และเขาก็มองเห็นผู้ชายคนหนึ่งนั่งก้มหน้าอยู่ที่มานั่งนะคะ คุณมาซาโตะก็ร้องทักด้วยความดีใจไปว่า บัวขาว พี่บัวขาวก็ถึงกับตกใจรีบลุกขึ้นมาทันที คราวนี้สองหนุ่มหล่อก็กอดทักทายกันด้วยความดีใจ และคุณมาซาโตะก็สวนคำถามที่อยากรู้ไปทันทีว่า คุณขึ้นชกไฟต์นี้ทำไม พี่บัวขาวนะคะก็ตอบไปว่า ผมยังแข็งแกร่งอยู่ ผมยังสู้ได้ ก่อนที่จะพาคุณมาซาโตะไปตำส้มตำตรงบริเวณที่เขานั่ง เมื่อคุณมาซาโตะรู้ว่า บัวขาวจะตำส้มตำให้กิน ดูหน้าเขาออกจะซีดๆมากกว่าดีใจนะคะ พร้อมถามกลับเลยว่า ส้มตำมันเผ็ดมากนี่นา พี่บัวขาวก็เลยพูดว่า นิดหน่อยนานิดหน่อย พอพี่บัวขาวไปหยิบหม้อที่จะลวนหมูสับทำลาบ คุณมาซาโตะก็ไปจับแขนด้วยความห่วงใยว่า คุณเพิ่งซ้อมเสร็จมาไม่เหนื่อยหรอ พี่บัวขาวก็เลยบอกว่า นิดหน่อยนิดหน่อย แต่ก็ทำให้กินได้ คุณมาซาโตะเลยหันไปบอกทีมงานของเขาว่า ผมไม่คิดเลยว่าจะมีวันที่บัวขาวมาทำอาหารให้กิน แล้วสักพักนะคะ คุณมาซาโตะก็หันไปเห็นน้องโคตะ นักมวยสุดหล่อคนนี้ พอพี่บัวขาวเห็นก็เลยตะโกนเรียกให้มาร่วมวงด้วยกัน สุดหล่อคนนี้นะคะ คือโคตะมิอุระ ขวัญใจสาวๆทั้งชาวไทยและชาวญี่ปุ่น เขาเคยแพ้น็อกให้กับพี่บัวขาว ในไฟต์พิเศษ Legend of ราชดำเนินในปี 2565 เป็นแมตช์ที่พี่บัวขาวน่าจะเก็บกดมากๆเลยค่ะ ตั้งแต่วันแถลงข่าวเลยก็ว่าได้ เมื่อสาวๆชาวไทย เอาแต่ขอถ่ายรูปกับน้องโคตะ ที่นั่งข้างๆพี่บัวขาว เหมือนทุกคนมองไม่เห็นว่าพี่บัวขาวนั่งอยู่ตรงนั้นด้วย แถมยังให้คอนเซปต์ในแมตช์นี้กับน้องโคตะว่า แมตช์นี้เพื่อชาติ แต่หัวใจนี้เพื่อเธอ และหลังจากจบการแข่งขันนะคะ น้องโคตะก็มาเป็นลูกศิษย์พี่บัวขาว และมาเก็บตัวที่ค่ายบัญชาเมฆ คุณมาซาโตะถึงกับแปลกใจมากที่เจอน้องโคตะที่นี่ พี่บัวขาวยื่นสากให้คุณมาซาโตะได้ลองตำส้มตำ พ่อครัวสุดหล่อก็ตำไปแล้วก็ขยี้มะละกอไป จนพี่บัวขาวเห็นท่าทางไม่ค่อยดี ปล่อยคุณมาซาโตะตำอาจจะได้กินส้มตำมะละกอแบบบดละเอียดแน่ๆ ก็เลยยึดสากกลับไปตำเองเหมือนเดิมดีกว่า แล้วก็ยื่นแตงกวาให้คุณมาซาโตะและน้องโคตะกินรองท้องไปก่อน ระหว่างตำส้มตำคุณมาซาโตะก็ถามพี่บัวขาวว่า คุณชกมาแล้วทั้งหมดกี่ไฟท์พี่บัวขาวก็นึกสักพักก่อนตอบว่า ประมาณ 300 กว่าไฟท์เขาเลยถามต่อว่า แล้วไฟท์ล่าสุดเมื่อไหร่ พี่บัวขาวก็เลยบอกว่าที่ต่อยกับมิโนรุคิมุระ ลูกครึ่งญี่ปุ่นบราซิล คุณมาซาโตะก็เลยถามกลับทันทีว่า หมัดเขาหนักมากเลยใช่ไหม พี่บัวขาวเลยบอกว่า โอ้ หนักมากเลยครับ ในแมตช์นั้นนะคะ ยกแรกพี่บัวขาวก็โดนชกรัวๆเลยค่ะ แต่ก็พลิกกลับมาชนะน็อกได้ในยกที่ 2 และเขาก็วกกลับมาพูดถึงส้มตำตรงหน้ากันต่อ คุณมาซาโตะมองดูครกสีหน้าไม่ค่อยสบายใจนัก ยิ่งพอพี่บัวขาว ฉีกปูใส่ลงไปตำเพิ่ม เขาก็ยิ่งหน้าเสีย คงจะประเมินว่าตัวเองจะกินได้ไหม คุณมาซาโตะเลยแก้เก้อหันไปหัวเราะแห้งๆ แซวน้องโคตะแทนว่าเก่งมากเลยนะเราน่ะ ที่อยู่ที่นี่ และพอพี่บัวขาวตักส้มตำใส่จาน คุณมาซาโตะเลยย้ำถามอีกครั้งเพื่อความแน่ใจว่ามันเผ็ดไหม แล้วก็ให้น้องโคตะชิมจานนี้ดูก่อน เมื่อน้องโคตะตักกินไปแค่คำแรกเท่านั้น หน้าก็แดงแปรดขึ้นทันที หันไปค้อนพี่บัวขาว แล้วก็บอกว่ามันเผ็ดมาก คุณมาซาโตะก็เลยลองดึงจานจากโคตะไปชิมดูบ้าง ปรากฏว่าผิดคาดนะคะ เขากลับกินได้ มันไม่ได้เผ็ดมาก อย่างที่เขากลัวในตอนแรก แล้วก็ยกนิ้วให้กับพี่บัวขาวชมว่ามันอร่อย น้องโคตะก็เลยถามคุณมาซาโตะไปว่าไม่เผ็ดหรอครับ คุณมาซาโตะก็เลยพูดเป็นภาษาไทยว่า นิดหน่อย นี่ขนาดกินส้มตำไทยไปแค่คำเดียวเองนะคะ ตอบกลับเป็นภาษาไทยได้ขนาดนี้ แล้วพอตัวเองกินแล้วไม่เผ็ดนะคะ ก็มีแอบไปบัฟน้องโคตะเล็กๆว่า จากประสบการณ์ของผมถ้าคุณอยู่ที่นี่นะ ครั้งแรกที่คุณกินอาหารเผ็ด จะรู้สึกว่ามันร้อนแรงมากๆ แต่พออยู่ไปนานๆ ก็จะชินแล้วก็ปรับตัวกับมันได้ แต่สังเกตว่าน้องโคตะจะนอบน้อมมากๆ ทั้งๆที่ตัวเองไม่กินส้มตำจานนี้เลยนะคะ แต่ก็ยังถือจานเอาไว้ จนพี่ๆเขาไปลองกินเมนูอื่นกันแล้ว น้องก็ยังถือจานส้มตำปูเอาไว้ตลอดแบบนี้เลยค่ะ คุณมาซาโตะก็ถามพี่บัวขาวว่า รู้ไหมว่าวันที่ 7 เดือน 7 เมื่อ 20 ปีที่แล้วคือวันอะไร พี่บัวขาวตอบทันทีเลยค่ะว่า ไม่รู้หรอก คุณมาซาโตะก็เลยยิ้มพูดด้วยความภูมิใจว่า เป็นวันที่บัวขาวชกกับเขา แล้วพี่บัวขาวชนะได้แชมป์K-1 ไปยังไงล่ะ และที่จะชกในวันที่ 7 เดือน 7 ที่จะถึงนี้ เขาก็อยากให้พี่บัวขาวชนะอีกครั้ง หลังจากชิมอาหารฝีมือพี่บัวขาวกันไปแล้วนะคะ ก็มานั่งพูดคุยกันต่อให้หายคิดถึง คุณมาซาโตะเอาเสื้อมาให้เป็นของฝาก พร้อมกับเครื่องดื่มที่ซื้อมาจากในเซเว่นมาให้กับพี่บัวขาวไว้ดื่มตอนซ้อมหนักด้วย พอพี่บัวขาวได้เสื้อก็ลองสวมทันที หลังจากนั่งคุยกันสักพัก จู่ๆพี่บัวขาวก็ชวนคุณมาซาโตะและน้องโคตะไปดำนา บอกว่ามาค่ายบัวขาวก็ต้องดำนา ไม่งั้นถือว่ายังมาไม่ถึงทำเอาคุณมาซาโตะหน้าเหวอขึ้นมาอีกครั้ง พี่บัวขาวก็ชวนไม่ได้ดูเลยนะคะ ว่าเสื้อผ้าหน้าผมของคุณพี่เขาแต่งตัวมาค่ายบัวขาว เนี้ยบกว่าตอนขึ้นเครื่องบินมาเมืองไทยซะอีกนะคะ คุณมาซาโตะก็ยังไม่แน่ใจว่าที่เขาฟังเมื่อสักครู่มันใช่หรือเปล่า ก็เลยถามย้ำอีกครั้ง แต่ล่ามก็ยืนยันว่าพี่บัวขาวจะให้ไปดำนาจริงๆ มาถึงขนาดนี้ก็กลับตัวไม่ได้แล้วค่ะ เมื่อพี่บัวขาวยื่นเสื้อหม้อห้อมมาให้ใส่ แต่ว่าเหมือนฝนฟ้าจะเป็นใจให้กับคุณมาซาโตะ เมื่อพวกเขากำลังเดินไปที่นา อยู่ดีๆที่จากแดดเปรี้ยงๆตอนตำส้มตำ ฟ้าก็คลึ้ม แล้วฝนก็ตกลงมา จนพวกเขาต้องวิ่งเข้าไปหลบฝนในกระท่อม และในกระท่อมนี้ก็มีตุ๊กแกตัวใหญ่เกาะขอบกำแพงรอต้อนรับอยู่ หนุ่มๆก็ชี้กันใหญ่ด้วยความตื่นเต้นนะคะ เจ้าตุ๊กแกตัวนี้เมื่อถูกหนุ่มๆชี้ตัว นางก็รีบปรีไต่รัวๆเข้ามาหากลุ่มหนุ่มๆอย่างรวดเร็ว จนทำให้คณะของคุณมาซาโตะแตกตื่น พี่บัวขาวพยายามไล่ก็ไม่ยอมไปนะคะ แถมยังหนีไปหลบด้านหลังคุณมาซาโตะอีกด้วย โชคดีที่เขาไม่กลัวตุ๊กแกนะคะ แถมยังชมว่าตุ๊กแกน่ารักอีกต่างหาก เจ้าตุ๊กแกมันก็ช่างเลือกไปหาคนซะด้วยนะคะ แต่ในที่สุดพวกเขาก็ไม่ได้ดำนา เพราะว่าช่วงบ่ายพี่บัวขาวมีตารางฝึกซ้อมต่อ เขาจึงเปลี่ยนไปเป็นคู่ซ้อมให้กับพี่บัวขาวแทน โดยที่เขาบอกว่าตั้งแต่ 15 ปีที่เขาแขวนนวมไป เขาไม่เคยจับอุปกรณ์พวกนี้อีกเลย พี่บัวขาวก็ไม่ออมแรงเลยนะคะ ทั้งเตะและต่อย จนคุณมาซาโตะบอกว่าท่าทางและหมัดของพี่บัวขาวยังคมแล้วก็หนักเหมือนเดิม ระหว่างพักการซ้อมช่วงหนึ่งเขาก็บอกพี่บัวขาวว่า ในเวที K1 World Max ที่จะถึงนี้ไม่มีนักมวยญี่ปุ่นขึ้นชก ผมเชื่อว่าชาวญี่ปุ่นหลายคนพร้อมใจเชียร์คุณอย่างแน่นอน และไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ผมก็จะเป็นคนญี่ปุ่นคนหนึ่งที่จะเชียร์คุณอย่างเต็มที่ ไม่ใช่แค่พี่บัวขาวที่ประทับใจที่คุณมาซาโตะมาให้กำลังใจและมาเชียร์เขาถึงค่ายบัวขาว ขนาดว่าคนดูผ่านจออย่างเรา ยังสัมผัสได้ถึงความห่วงใยและปรารถนาดีของคุณมาซาโตะที่มีต่อพี่บัวขาวว่ามาจากหัวใจของเขาจริงๆนะคะ จากคู่ต่อสู้ที่สู้กันอย่างดุเดือดบนเวที แต่ว่าพอลงจากเวทีเหลือไว้แต่มิตรภาพดีๆที่มีให้กัน เรียกได้ว่าได้เห็นน้ำใจนักกีฬาจริงๆ จากคลิปนี้เลยล่ะค่ะ และสามารถติดตามพวกเขาได้ทั้ง2 channel เลยนะคะ และเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไป ฝากกดติดตามช่อง Mamia 4.0 ด้วยนะคะ